วิธีเปิดใช้งานต่างๆ อย่างรวดเร็วจากขอบมือถือยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้นิ้วแตะที่ขอบมือถือด้านซ้าย แล้วปัดออกมานิดนึงดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าโอเค แตะที่ขอบด้านซ้ายแล้วปล่อย ก็จะเป็นการเปิดดูในในส่วนของแอปที่เราใช้งานล่าสุดนั่นเอง คล้ายๆกับการใช้ปุ่ม Recent นั่นเองนะครับคุณผู้ชม โอเคเหมือนเดิมเลย ขอบซ้ายมือ แต่ทีนี้ผมจะปัดแบบยาวหน่อยนะครับ นี่ครับปึ๊บ ก็จะเข้าสู่หน้าเมนู power นะครับ ก็คือเข้าสู่หน้าเมนูในการปิดเครื่องหรือว่า restart เครื่องนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ต่อไปอ่ะถ้าเกิดเป็นขอบด้านขวาล่ะนะครับอ่ะผมจะปัดแค่นิดเดียวนะฮะขอบด้านขวาปึ๊บ แล้วปล่อยปึ๊บ นี่ฮะก็คือการเพิ่มเสียงนั่นเองนะครับเอาใหม่นะครับ ข้างขวาปัดนิดนึงแล้วปล่อย นี่ครับการเพิ่มเสียง และถ้าเกิดผมแบบว่าปัดยาวๆแหละครับผมปึ๊บยาวๆก็คือลดเสียงนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ยาวๆลดเสียงเห็นไหมครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างปุ่มด้านล่างมั่งนะครับ ตรงกลางตรงกลาง ผมจะปัดขึ้นนิดนึงนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือการแคปหน้าจอนั่นเองนะครับอ่ะถ้าเกิดผมปัดยาวๆล่ะ ยาวๆเลย ก็คือการปิดหน้าจอหรือว่าล็อกหน้าจอนั่นเองนะครับคุณผู้ชม โอเค เราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store ปึ๊บ แตะที่ช่องค้นหา แล้วพิมพ์คำว่า Full Screen Gesture F U L L เว้นวรรค S C R E E N เว้นวรรค G E S T U R E S หลังจากนั้นก็กดค้นหาปึ๊บ ตัวแอปก็จะอยู่ด้านบนเลยนะครับนะฮะ Full Screen Gesture แตะเข้าไปปึ๊บ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ติดตั้งเลย ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จ แตะคำว่าเปิดปึ๊บ ก็จะเข้ามาสู่หน้า Welcome นะครับผม ให้คุณผู้ชมมาแตะคำว่า Appear on top อ่า ตรงนี้ Appear on top แตะไปปึ๊บ อนุญาตให้สิทธิ์ เราก็เปิดครับปึ๊บ หลังจากนั้นก็ back กลับปึ๊บ ถัดมานะครับ Accessibility Service ตรงนี้นะครับ เราก็แตะเข้าไปปึ๊บ ตอบโอเคปึ๊บ หลังจากนั้นมาแตะคำว่า Full Screen Gesture ปึ๊บ อ่า หลังจากนั้นก็ตอนนี้ปิดอยู่แล้วก็เปิดครับปึ๊บ แต่ก็เปิดก็จะมีให้เราตอบตกลงครับด้านล่าง นี่ครับตกลง แตะเข้าไป ก็จะเด้งเข้ามาที่หน้า Welcome เหมือนเดิมนะครับ อันดับต่อไปแตะคำว่า Get Start นี่ครับ Get Start ปึ๊บ โอเค เมื่อมาถึงหน้า Full Screen Gesture นะครับ จะมี สาม หัวข้อให้เราตั้งค่า หัวข้อแรกก็คือ Left Edge ก็คือขอบซ้าย อันถัดมา Right Edge ก็คือขอบขวา ถัดมา Bottom Edge ก็คือขอบด้านล่างนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มที่ Left Edge คือขอบด้านซ้ายนะครับ อย่าลืมไปตรงนี้ลืมบอกไปตอนนี้เราต้องเปิดให้หมดนะครับ ไปเป็นสีดำให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เมื่อเปิดครบสามอันแล้วแตะเข้าไปที่ Left Edge ครับ อันแรกเลยปุ๊บ พอแตะเข้ามาจะมีคำว่า Swipe นะครับ Swipe ธรรมดากับ Swipe Far นะครับ Swipe ธรรมดาก็คือการปัดสั้นๆ Swipe Far ก็คือการปัดยาวๆเหมือนเหมือนตัวอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อได้แสดงให้คุณผู้ชมเห็นตอนต้นคลิปนะครับเรามาแตะที่ Swipe หรือว่า Swipe สั้นก่อนนะครับ เพื่อตั้งค่า เราจะเลือกเป็นอะไรดีสำหรับการปัดสั้นๆทางด้านมุมซ้ายนะครับ หน้าจอด้านซ้ายนะครับ ผมขอเลือกเป็น Recent แล้วกันนะครับนะฮะแตะ Recent เลยปุ๊บสำหรับคุณผู้ชมจะแตะเป็นอะไรก็ได้ อยู่ที่คุณผู้ชมจะตั้งค่านั่นเองนะครับ เรียบร้อยครับคำว่า Swipe หรือว่าคำว่าปัดนะครับ ผมเลือกเป็น Recent แล้วนี่ฮะ ต่อไปถัดมา Swipe Far ก็คือการปัดไกลปัดปัดยาวๆนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปปุ๊บเลือกเลยครับคุณผู้ชมนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเป็นแบบไหน ผมจะเลือกเป็น power menu ก็คือปุ่มเปิดปิดนั่นเองนะครับ ปุ่มสำหรับปิดหน้าจอแล้วก็ restart หน้าจอนะครับ ก็คือปุ่มนี้ power menu แตะไปปุ๊บ เรียบร้อยครับสำหรับ left edge หรือว่าขอบด้านซ้ายนะครับอ่าแล้วก็ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็ back กลับเลยนะครับ back กลับไปปุ๊บ ก็กลับมาที่หน้าจอการตั้งค่านะครับ ถัดมา right edge ก็คือขอบขวานะครับ เข้าไปตั้งค่าครับปุ๊บ เหมือนกันเลยจะมีคำว่า swipe กับ swipe far swipe เฉยๆก็คือปัดสั้นๆ swipe far ก็คือปัดยาวๆนะครับอ่าเราก็จะเข้าไปที่ swipe เฉยๆก่อนนะนะครับ ปัดสั้นๆ แล้วเราก็เลือกสำหรับแอปหรือว่าเมนูที่เราต้องการนะครับผมก็จะเลือกเป็น volume up ก็คือการเพิ่มเสียงนะครับปึ๊บนี่ครับ swipe ธรรมดาก็ใส่แล้วครับนะฮะ volume up ต่อไป swipe far คือการปัดยาวๆเลือกนะครับ แตะเข้าไปปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นของผมขอเป็น volume down หรือว่าลดเสียงนะครับ แตะเข้าไปปึ๊บเรียบร้อยครับสำหรับการตั้งค่าในส่วนของ right edge ก็คือขอบทางด้านขวานะครับ ผมตั้งค่า สอง อันละเสร็จเรียบร้อยก็ back กลับครับนะกับตรงนี้ก็ได้ back กลับปึ๊บ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับสอง สองอย่าง ต่อไปอันที่สาม bottom edge ก็คือปุ่มด้านล่างนั่นเองนะครับปุ่มด้านล่างก็คือปุ่มตรงเนี้ย นะครับ เราก็แตะเข้าไปเลยครับตรง bottom edge ปึ๊บ ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ ก็จะมีคำว่า swipe ธรรมดานะครับ ก็คือปัดสั้นๆ แล้วก็ swipe far ก็คือปัดยาวๆนะครับ แต่ตรงนี้ผมขอบอกก่อนว่านะครับ ในส่วนของ bottom edge เนี่ยจะมีอยู่สามหัวข้อด้วยกันก็คือ อันแรกเนี่ยจะเป็น left นะครับเอาไปแตะโดนนี่ฮะ left อันเล็กๆนะฮะ left ก็คือ ปุ่มซ้ายนะครับ ปรับจากปุ่มปรับจากปุ่มซ้าย ถัดมา center ตรงเนี้ยนะครับ ก็คือตรงกลาง นะครับ การตั้งค่าตรงกลาง ถัดมา right นะครับ ก็คือตั้งค่าปุ่มขวามือนะครับ มันจะมีสามโหมดด้วยกันนะครับ การตั้งค่าก็จะเหมือนกัน จะมีคำว่า swipe swipe far swipe swipe far swipe swipe far นะครับ แต่ละโหมดแต่ละโหมดเห็นไหมฮะ อันนี้คือปุ่มด้านซ้ายมือ อันนี้ตรงกลาง อันนี้ปุ่มทางด้านขวามือ ผมขอเลือกเป็นตรงกลางนะฮะ ปุ่มตรงกลางตรงเนี้ยที่เป็น center ครับ ก็คือตรงกลาง เราจะปัดจากตรงกลางขึ้นไปนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากในหัวข้อ center หรือว่าตรงกลางเนาะ แตะไปที่ swipe ครับ คือการปัดธรรมดาปัดสั้นๆ อ่า เราก็เลือกเอา เราจะเลือกแบบไหนนะครับ ผมขอเลือกเป็น screenshot แล้วกันนะครับ Take screenshot ก็คือการจับหน้าจอนะครับ เลือกเลยปุ๊บ เรียบร้อยครับ อ่า โอเค ต่อไป swipe far คือการปัดยาวนะครับ ในหัวข้อของ center เนาะ ปุ๊บ อันนี้ผมขอเป็นเลือกเป็น lock screen แล้วกันนะครับ คือการล็อกหน้าจอนะครับ เราก็แตะเข้าไป lock screen ปุ๊บ ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ back กลับครับ ก็จะกลับมาที่การตั้งค่า สาม ตัวหลักของเรานะครับ left edge ก็คือขอบซ้ายเราก็ตั้งค่าแล้ว right edge ขอบขวาตั้งค่าแล้ว bottom edge ก็คือด้านล่างเราก็ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็กดปุ่ม home ออกไปใช้งานครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากทางด้านซ้ายนะครับ ปัดสั้นๆ แตะเข้าไปปัดสั้นๆนะครับ แล้วก็ปล่อย ก็คือการดู แอปที่เราใช้งานล่าสุดนั่นเอง หรือว่าการใช้งานแค่ปุ่ม Recent นั่นเองนะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ แตะไปแล้วปัดยาวๆปึ๊บ ก็เข้าสู่ หน้าเมนู Power นั่นเองนะครับ ปิดเครื่อง Restart อะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ต่อไปนะครับ ขอบขวาแล้วก็ปัดสั้นๆหนึ่งทีนะครับ อ่า ก็คือการเพิ่มเสียงนะครับ เอาใหม่ฮะ ปึ๊บ เพิ่มเสียง ถ้าเกิดเราแบบปัดแบบยาวๆนะครับ แตะเข้าไปปัดยาวๆลดเสียงนะครับนะฮะ ยาวๆ ลดเสียงนะครับคุณผู้ชม อันดับต่อไปขอบด้านล่างนะครับ เราก็ปัดตั้งแต่ center ตรงกลางนี้ขึ้นมานะครับ ปัดสั้นๆก่อน ฟึบ นี่ครับแคปหน้าจอนะครับ สั้นๆ แคปหน้าจอ ถ้าเกิดจะยาวล่ะ ฟึบ ปล่อย ก็คือการล็อกหน้าจอนั่นเองนะครับ คุณผู้ชม หลักๆก็จะประมาณนี้ คุณผู้ชมก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ และนี่ก็คือวิธีเปิดใช้งานต่างๆ อย่างรวดเร็วจากขอบหน้าจอมือถือของเรานั่นเองนะครับ คุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ